กับผมนายเกียรติเหลืองขจรวิทย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ขอให้กรมเจ้าท่าทำแผนจัดสรรงบประมาณในการขุดลอกคลองลำสนธิซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในอำเภอลำสนธิมีคนล้มตายไปหลายท่านหลายคนนะฮะขอให้กรมเจ้าท่าทำงบประมาณขุดลอกคลองลำสนธิซึ่งมีความยาวประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตรเนี่ยตอนนี้มีได้งบประมาณได้หนึ่งกิโลสามที่กรมเจ้าท่ามาเริ่มการขุดแล้วและอยากจะให้ทำการขุดแล้วก็จัดสรรงบประมาณให้ตลอดสายจะได้ลดการน้ำท่วมขึ้นมานะฮะ ครับในจังหวัดลพบุรี พื้นที่ลพบุรีเขตสี่มีอำเภอชัยบาดาลท่าหลวงลำสนธิ สระโบสถ์โคกเจริญเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ จำนวนมากซึ่งได้พูดในสภาแห่งนี้หลายครั้งแล้วแต่ยังไม่มีหน่วยงานใดที่เข้าไปดูแลและก็แก้ไขอำเภอลำสนธิก็เช่นกันเป็นพื้นที่ที่มีใบบมทกับราชพัสดุจำนวนมากก็ไม่มีคนเข้าไปแก้ไขผิดกับจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยไม่ทราบว่าใช้กฎหมายเดียวกันหรือไม่เพราะว่าบางจังหวัดเช่นจังหวัดเลยจังหวัดกระบี่จังหวัด Changmai จังหวัดเชียงรายบางที่เขาเป็นเนินเขาเขายังสามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้แต่พื้นที่จังหวัดลพบุรีเป็นพื้นที่ที่เรียบไม่มีต้นไม้ไม่มีป่าสงวนสักต้นหนึ่ง อยากจะให้ทาง รัฐบาลชาวบ้านให้ได้รับเอกสารสิทธิ์ในช่วงนี้ด้วยนะครับไฟฟ้าแสงสว่างสองข้างทางหลวงชนบทนะสายรบสามศูนย์สามหนึ่งกมสิบสี่บวกหนึ่งร้อยถึงกมสิบห้าบวกสองร้อยบ้านน้อยพัฒนาหมู่ห้าและบ้านโคกสามัคคีหมู่หกตำบลหนองลีอำเภอลำสนธิซึ่งทางสายนี้ระยะทางประมาณเกือบยี่สิบกิโล ผ่านย่านชุมชนมาจดสายสองศูนย์ห้ามีอุบัติเหตุบ่อยครั้งซึ่งแต่ละครั้งมีผู้เสียชีวิตกุตเพชรนะสายสองสองหกศูนย์ตำบลกุตเพชรอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีกมสิบเก้าบวกเก้าร้อยถึงกมยี่สิบเอ็ดบวกห้าร้อยอยากจะให้กรมทางหลวงขยายเป็นสี่ช่องจราจรเพื่อความสะดวกความปลอดภัยของประชาชนครับจากการที่ออกเยี่ยมเยียนประชาชนในเขตอำเภอชัยบาดาลท่าหลวงลำสนธิสาโบสถ์โคกเจริญคือประชาชนจำนวนมากที่เป็นผู้สูงอายุอยากได้ค่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมากขึ้นนะจากหกสิบปีขึ้นไปนะอยากจะได้สัก หนึ่งพัน บาทเริ่มต้นไปเพราะเขาเหล่านั้นคือเป็นคนสร้างประเทศของเราเนี่ยขึ้นมาเนี่ยให้เติบใหญ่ขึ้นมานะจากการทำงานหนักของเขาเนี่ยก็อยากจะให้เขามีสิทธิ์ได้ส่วนนี้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพัน บาทขึ้นไปถึง สองพัน บาทนะครับชาวบ้านหมู่สิบตำบลโคกคีบ้านโคกคีตำบลหนองลีอำเภอลำสนธิยังไม่มีไฟฟ้าใช้ประมาณสิบเอ็ดหลังคาเรือนอยากให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจเพื่อดูแลแล้วก็ให้ชาวบ้านได้มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้มาตั้งนานแล้ว ไฟฟ้าเขาบอกว่าอยากจะให้มีชุมชนมากกว่านั้นถึงจะเข้าไปทำได้แล้วเรียกร้องค่าใช้จ่ายตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน่วยงานแล้วก็ช่วงนี้ ชาวบ้านก็ไม่มีรายได้อะไรก็อยากจะขอฝากท่าน ผู้ดูแลด้วยครับขอบคุณมากครับบ้านปางน้อยบ้านนางผมหอมอำเภอลำสนธินะแยกทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์ของทางหลวงชนบทนะฮะถึงบ้านจงโกในบ้านหนองผักบุ้งน้ำตกวังแสนดีระยะทางสามกิโลซึ่งประสบกับอุทกภัยไม่มีหน่วยงานที่มาดูแลทิ้งไว้สองปีแล้วและเส้นทางสายสามบ้านจงโกใน สามแยกบ้านสมทรัพย์สมบูรณ์นะฮะจดทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สองศูนย์เช่นกันระยะทางสี่กิโลก็ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบช่วยดูแลเพราะว่าต่างคนต่างโยนไปโยนมาว่าไม่ใช่เส้นทางที่รับผิดชอบกันขอให้สำนักงานจังหวัดหรือทางหลวงชนบทช่วยดูแลนะฮะไฟส่องแสงสว่างสายสองสองหกศูนย์บ้านหินลาวตำบลกุตเพชรอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีเป็นหมู่บ้านที่มีประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมากซึ่งเป็น จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทางหลวงท้องถิ่นนะขอให้กรมทางหลวงท้องถิ่นทางหลวงชนบทหรืออะไรก็ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลถนนชำรุดสายสะพานดำสามแยกทรัพย์สมบูรณ์แล้วก็บางน้อยบ้านดูแลหน่อยครับขอบคุณมากครับจากชาวบ้านตำบลกุตเพชร อำเภอลำสนธิแล้วก็ชาวบ้านตำบลเขาลวกอำเภอลำสนธิ ผ่านตำบลเกาะลังอำเภอชัยบาดาลมีความเดือดร้อนการสัญจรไปมาระยะทางแปดกิโลอยู่ระหว่างบ้านหนองประดู่ตอบ้านหนองโกน้อยบ้านทรัพย์สนวนตำบลเกาะลวกตำบลกุตเพชรทางสายนี้เป็นทางลูกรังอยากให้ทางหลวงชนบทจังหวัดลพบุรี ทำงบประมาณขอ ขยายทำเป็นถนนลาดยางขึ้นมาให้ชาวบ้านด้วยหน้าวัดสำราญสามัคคีถึงคอสะพานลำสนธิ หมู่สี่บ้านสำราญตำบลกุตเพชรอำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิฮะมีลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อชำรุดทรุดโทรมมากความยาวตกมาหนึ่งกิโลเมตรทางองค์การท้องถิ่นไม่มีเงินพอที่จะมาบำรุงรักษาก็ขอให้ทางส่วนกลางเข้าไปช่วยเหลือดูแลหน่อยนะเรื่องถือสิทธิ์การการถือสิทธิ์ครองที่ดินของอำเภอชัยบาดาลอำเภอท่าหลวงและอำเภอลำสนธิทั้งสามอำเภอนี้อยากจะให้ทางรัฐบาลช่วยดูแลนิดนะเพราะว่าคือผ่านมานานแล้วจนป่านนี้ยังมีปัญหาอยู่ครับขอบขอบคุณมากครับถนนสายบ้านปางนางผมหอมบ้านจงโกบ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีซึ่งถูกน้ำท่วมมา เมื่อสองเดือนก่อนนี้จนบัดนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขขอให้ทางจังหวัดหรืออำเภอเข้าไปช่วยดูแลอย่างเร่งด่วนเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมากการสัญจรลำบากทั้งหมู่บ้านนะฮะคือจากตำบลลำสนธิกับตำบลหนองลีนะอำเภอลำสนธินะคือถนนสายสองสองห้าหกบ้านเขาน้อยซึ่งเป็นช่วงที่มีการจราจรสัญจรอย่างมากและเป็นช่องทางแค่สองเลน อยากจะให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมช่วยขยายช่องทางจราจรเป็นสี่เลนเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณจราจรเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะทางเส้นนี้เป็นย่านชุมชนอยากจะให้กระทรวงคมนาคมติดไฟแสงสว่างซึ่งในสายสองสองห้าหกนี้มีอีกหลายจุดซึ่งเป็นทางโค้งและทางย่านชุมชนอยากจะขอให้กระทรวงคมนาคมช่วยพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับเรื่องที่เกษตรกรต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับราคาปุ๋ยที่แพงและก็มีจำนวนจำกัดไม่พออยากจะให้ฟื้นฟูโครงการปุ๋ยแห่งชาติขึ้นมาใหม่เพื่อให้เกษตรกรได้มีปุ๋ยที่ราคาถูกใช้และชาวบ้านถนนสายสองสองหกศูนย์ลำสนธิวังเชื่อมกุตเพชรนะฮะอยากจะได้ไฟแสงสว่างส่องสองข้างทางเพราะว่าหมู่บ้าน เยอะแล้วก็มี รถวิ่งผ่านไปค่อนข้างมากนะฮะบ้านคลองหินบ้านโนนสะอาดแล้วช่วงที่สองบ้านยุบเสลียงบ้านหนองประดูกมยี่สิบหกบ้านหินลาวและกมยี่สิบแปดถึงกมสามสิบสองบ้านหนองป้องและกมสามสิบหกถึงกมสามสิบหก หกร้อยบ้านบางเชื่อมครับอยากได้ไฟแสงสว่างครับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย ตอนนี้ ไม่ทราบว่าทางอยากจะทราบว่ารัฐบาลมีมาตรการยังไงกับการตัดอ้อยสดเพื่อส่งโรงงานยังมีค่าใช้จ่ายที่จะส่งเสริมให้ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานในราคาตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนเช่นปีกายหรือเปล่าเพราะตอนนี้เกษตรกรเขาถามมาชาวไร่เขาถามมานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ